เป็นระบบการเฮ็ดน้ำอุ่นของคนอยู่นี่ คนอยู่นี่ก็คือคนกรีกนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ Made in อีสานเจอกันอีกแล้วนะคะ Made in อีสานมาเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นมาหากินอยู่ต่างบ้านมาขี้คร้านอยู่ต่างแดน ขี้คร้านคักขี้คร้านแน่ช่วงนี้ล็อกดาวน์บ่ทันได้เลิกอยู่ มื้อนี้สิพามาเบิ่งระบบเฮ็ดน้ำร้อนของเขาเจ้า เพิ่นใช้ระบบโซลาร์เซลล์เฮ็ดน้ำร้อน ติดตั้งอยู่เทิงดาดฟ้า ประเทศกรีกนี่เป็นประเทศที่ว่ามีแดดนะ มีเปอร์เซ็นต์มื้อที่มีแดดหลายต่อปี เพราะฉะนั้นการใช้ระบบโซลาร์เซลล์มาเฮ็ดน้ำอุ่นก็สิเป็นการประหยัดไฟฟ้าอีกทางหนึ่งแล้วก็เป็นพลังงานสะอาด โอ้ย แดดแฮงพี่น้องบ่ฮ้อนดอกแต่ว่าแดด อากาศกำลังดีสิบห้าองศา แต่ว่ามื้อนี้ลมแล้วก็แดดแฮงลืมเอาแว่นตาขึ้นมาตาหยีเลย นี่เป็นโซลาร์เซลล์ที่ผลิตน้ำอุ่น โอ้ลงไปเอาแว่นตากันบ่ไหวสู้แดดบ่ไหว โอ้ไปเอาแว่นตามาแล้วพี่น้องไคแน่ ขอโทษเด้อขออนุญาตใส่แว่นตาเด้อค่ะ เพราะว่าแดดแฮงตาหยีเว้าก็บ่ได้ แต่ว่าใส่แว่นตามันก็บ่ปรึกษาดังดอกแว่นตาก็ได้ โอ้กะสร้างมันเถาะเอามื้อนี้สิพามาเบิ่งนี่เป็นอ่าระบบการเฮ็ดน้ำนี่เป็นระบบการเฮ็ดน้ำอุ่นของคนอยู่นี่ คนอยู่นี่ก็คือคนกรีกนะคะ เพิ่นสิใช้โซลาร์เซลล์เฮ็ดน้ำอุ่นมันก็สิประหยัดกว่าการใช้ไฟฟ้า อันนี้เป็นอ่าสองแผงโซลาร์เซลล์สองแผง นี่เป็นระบบโซลาร์เซลล์แบบสองแผงหนึ่งถังน้ำอุ่น โอ้ฮ้อนเร็วคักละบัดการใส่น้ำอุ่นอยู่นี่เพิ่นเพิ่นอาบน้ำอุ่นเนาะเพราะว่าอุณหภูมิหน้าหนาวนี่ประมาณยาวนานประมาณหกเดือนก็อาบน้ำอุ่นแล้วก็เอาไปใส่ล้างถ้วยล้างชามก็ติดติดตั้งอยู่เทิงดาดฟ้า โซลาร์เซลล์อยู่นี่เป็นโซลาร์เซลล์ที่เป็นเครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นอย่างเดียวบ่แม่นโซลาร์เซลล์ที่ผลิตไฟฟ้าสำหรับใส่ในครัวเรือน ก็ประหยัดได้หลายเติบ ประหยัดไฟฟ้าได้มากขึ้นเพราะว่า กว่าจะทำน้ำให้ร้อน ก็ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะ เพราะฉะนั้น โอ้ล่มแท้บ้านส่วนใหญ่ก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นระบบโซลาร์เซลล์ ประเทศกรีกก็เป็นประเทศที่มีแดดเยอะ เพราะฉะนั้น ก็เหมาะที่จะมีระบบโซลาร์เซลล์ เพราะว่าน้ำอุ่นก็จะใช้อาบทั้งครัวเรือนแล้วก็ใช้ล้างถ้วยชาม ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นดีกว่า ใช้ไฟฟ้า ประหยัดกว่าใช้ไฟฟ้า นี่ก็จะมีระบบแบบแผงเดียว บางเครื่องก็เก่าแล้ว อันนี้เป็นรุ่นเก่า นี่ดูสิ สีข้างในมันลอกหมดแล้ว คือไม่รู้ว่ามันยังคงมีประสิทธิภาพอยู่ไหม ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นใหม่นะคะ นี่เป็นแบบรุ่นใหม่ อันนี้เป็นยี่ห้อของเขา ถ้าแดดขนาดนี้ก็ผลิตได้เร็ว ถ้ามองไปตึกอื่นก็จะเห็นว่า มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ทั่วไป มื้อนี้มันล่ม ขอโทษหลายๆค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แดดดีๆก็เลยเหมาะกับการมา พามาเบิ่งโซลาร์เซลล์ ประเทศกรีกเป็นประเทศที่มีแดดหลาย จึงเหมาะสำหรับการที่สิเฮ็ดเอ่อ น้ำอุ่น ระบบน้ำอุ่นแบบระบบโซลาร์เซลล์ เพราะว่ามันเป็นพลังงานสะอาดนำแล้วก็ประหยัดน้ำเนาะ นู่น มองเลยไปนู่นเป็นทะเลค่ะ ที่นี่คือเกาะโรโดส เราเป็นชาวเกาะ บนดาดฟ้าของเรามองไปจะเห็นทะเล ทะเลนี้คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อ่ะมาเบิ่งมุมนี่ อ่ะเลี้ยวไปก็จะเห็น เต็มไปด้วย โซลาร์เซลล์นะคะ คุณน่ะ มุมนี้ก็จะเห็น โอนเท้า เท้า ถ้าไปมุมนี้ก็ทางข้างบนก็จะเป็น เนินเขา มองไปออกกำลังกาย สำหรับมื้อนี้พาขึ้นมาเบิ่ง น้ำระบบน้ำร้อนแล้วก็เบิ่งมุมเทิงดาดฟ้าเล็กๆน้อยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย